สวัสดีค่ะ พบกับ MBKCONNECT ที่มาพร้อมกับข่าวสารและเรื่องราวดีๆ กับธุรกิจในเครือ MBK กันนะคะ เรามาเชิญชวนชาว MBK ร่วมส่งต่อโลกที่ยั่งยืนและน่าอยู่กันค่ะ เพียงถ่ายรูปต้นไม้ผ่านแอปพลิเคชัน ECOLIFE กับกิจกรรม ยิ่งถ่าย ยิ่งปลูก รวมพลังลดคาร์บอนไดออกไซด์สร้างปอดให้โลกกันค่ะ และตอนนี้ก็มีบริษัทในเครือ MBK ที่คาดหมายว่าจะเข้าร่วมโครงการถึง สามสิบเก้า บริษัททีเดียวนะคะ แต่ที่เข้าร่วมแล้วก็สแกนกันแล้วมี สิบเอ็ด บริษัทด้วยกัน ลงทะเบียนบริษัทที่ตัวเองสังกัดอยู่ แล้วก็ถ่ายรูปต้นไม้ได้ไม่จำกัดเลยนะคะจำนวนต้นไม้ที่เพื่อนๆถ่ายนั้นจะนำไปปลูกจริงกับกฟผ.อีกด้วยค่ะ โดยจะไปปลูกกันที่ชุมพรกระบี่ภูเก็ตแล้วก็น่านนะคะ เรามาร่วมกันเป็น Green Hero ฮีโร่ที่ปลูกต้นไม้ออนไลน์ได้มากที่สุด สแกนกันได้ทุกวันเลยค่ะ ไม่จำกัดนะคะ อยากปลูกกี่ต้นก็ถ่ายกันมาเลย โดยมีเป้าหมายจะปลูกให้ครบ หนึ่งหมื่น ต้น แล้วกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆ แบบนี้กันได้อีกใน MBKCONNECT สวัสดีค่ะ